ครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้สวนแห่งมณีนะครับ จะพาทุกคนนะครับมา เก็บฝรั่งนะครับ เพื่อนำไปจำหน่ายนะครับ ซึ่งสวนของเรานะครับ ก็อยู่ที่อำเภอพิมูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับผมวันนี้เราจะมาเก็บฝรั่งนะครับ ช่วงนี้ฝรั่งของเรานะครับ เริ่ม มีเก็บให้ จำหน่ายนะครับ เก็บให้ลูกค้าได้แล้วนะครับ ก็ เลือกนะครับ วันนี้จะมาเลือกนะครับ เพราะว่า ความแก่ของเขานะครับ ก็ยัง ไม่ เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ ไม่สามารถที่จะเก็บได้หมดนะครับ เราก็จะมาเลือกเก็บ ลูกที่ สามารถที่จะเก็บได้นะครับ เราจะมาดูนะครับว่าดูยังไงนะครับ ฝรั่งจะสามารถเก็บไปขายได้นะครับ จริงๆแล้วเราไม่เก็บลูกที่สุก เต็มที่นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า เรานำไปขายต่อให้กับแม่ค้าอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาเอาไปเก็บไว้เป็นเวลานานนะครับ ลูกก็จะนิ่มหรือว่าสุกมากเกินไปนะครับ เราก็จะเก็บอยู่ที่ประมาณสัก 80% นะครับ 80% ก็คือยังไม่สุกเต็มที่ ดูยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะดูที่กระดาษนะครับ กระดาษ ที่เราห่อนะครับ ว่าเขาจะมี ดูว่ามันเก่านะครับ ดูว่ามันเก่า ก็ ระยะเวลานะครับ ระยะเวลาที่ห่อนะครับ ดูว่ากระดาษเขาเก่านะครับ แล้วก็ขนาดของลูกนะครับ ขนาดของลูกก็คือ นี่ครับ ขนาดของลูกก็จะ นี่ประมาณดูประมาณนี้เราก็ จะดู ผิวนะครับ ดูผิวนั่นก็คือจะ ดูอย่างนี้นะครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็คือใช้ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ เราก็จะดูประมาณนี้ ดูขนาดแล้วก็ดูผิวนะครับ ผิวของเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บขายได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็จะเลือกเก็บนะครับ เลือกเก็บ นี่นะครับ บาง ลูกค้าบางคนนะครับ ก็จะชอบแบบเอาไปกินเปรี้ยวอย่างนี้นะครับ เอาไปกินเปรี้ยวก็จะ เลือกตัดที่ติดเปรี้ยวไปหน่อยนะครับ เวลาตัดนะครับเราก็ ตัดออกมาเลยครับ ประมาณนี้แล้วก็ตัดแต่งกิ่งไปในตัวเลยนะครับ ตัดแต่งกิ่งไปเลย นี่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ตัดออกมาเลยเดี๋ยวมาดูสีผิวของเขานะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวเรา เทคนิคของเรานะครับ ที่สวนจะตัดให้ติดใบไปสักหน่อยนะครับ เพราะจะให้ลูกค้า <laughs> ได้รู้นะครับว่า เราตัดสดใหม่ๆเลยนะครับ ดู นี่นะครับ ผิวของเขานะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้คือใช้ได้นะครับ ผมวันนี้ มา ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ดู เราจะเห็นได้ว่านะครับ ภายในต้นฝรั่งนะครับหนึ่งต้นของเรานี้นะครับ ภายในต้นฝรั่งหนึ่งต้นของเรานะครับ จะมี หลายรุ่นนะครับ หลายรุ่น มีตั้งแต่ เนี่ยนะครับ ติดดอกนะครับ ติดดอกใหม่ๆ แล้วก็ไซส์ห่อนะครับ ไซส์ห่อไปจนถึง ที่เราสามารถตัด เอาไปขายเอาไปจำหน่ายได้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่า เรานะครับจะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ อย่างที่เราบอกอยู่บ่อยๆนะครับอย่างนี้มาดูต้นนี้นะครับ เราจะทำการตัดแต่งกิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับการตัดแต่งกิ่งของฝรั่งเนี่ยครับ ยิ่งตัดนะครับ พอเขาแตกยอดออกมา เขาก็จะให้ผลผลิตเรา ออกมาเลยนะครับ ไล่รุ่นออกมาเลยนะครับอย่างนี้เราก็จะทำการ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ตัดไปเรื่อยๆ พอ เราตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งไหนที่ เขาไม่ให้ผลผลิตเราอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้เขานะครับ แตกยอดใหม่ ถ้ามันเป็นกิ่งเล็กๆเนี่ยนะครับ เราตัดออกไปเลย นี่ครับ เป็นกิ่งเล็กๆแบบนี้นะครับ ถ้าเขาออกดอกหรือยอดมานะครับ ออกลูกมาก็จะไม่สวยไม่แข็งแรงนะครับ ไม่โตนี่นะครับนี่ครับกิ่งเล็กๆแบบนี้ตัดออกไปเลยนะครับอย่างนี้ ถ้าเราดูอย่างกิ่งนี้นะครับ เขา แตกขึ้นไป แล้วเขาไม่ออกลูกนะครับ เราก็นับมาประมาณ5 ถึง 7 ข้อนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ เราตัดตรงไหนก็ได้ครับ ข้อที่5ข้อที่6ก็ได้ครับนี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดให้เรานะครับ แตกยอดให้เรา แล้วเขาก็จะออกดอกออกผลมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเขาก็จะออกผล ไล่กันมา ถ้าเขาออกที่ยอดแบบนี้นะครับ ออกที่ยอดแบบนี้2ลูกแบบนี้ เราสามารถที่จะเก็บไว้2ลูกก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าลูกจะไม่โตหรือว่ากิ่งตรงนี้อาจจะหักนะครับ เราก็เลือกลูกใดลูกหนึ่งนะครับ เลือกลูกใดลูกหนึ่งที่เขาสามารถที่จะ ออกมาสวยนะครับ ดูว่าลูกไหนจะสวยเราก็เลือกไว้มันจะมีออกลูกออกมา3ลูกนะครับ ภายใน1ช่อนะครับ3ลูกภายใน1ช่อ เราก็จะเลือกนะครับ เลือกไว้แค่ลูกตรงกลางนะครับ นะครับ เนื่องจากภายในหนึ่งต้น ภายในหนึ่งต้นของเราเนี่ยนะครับ จะมีหลายๆรุ่นนะครับ เราจึงจำเป็นมากเลยนะครับ ที่จะต้องบำรุงนะครับบำรุงดูแลรักษาต้นฝรั่งของเราเนี่ยนะครับ ให้แข็งแรงและก็สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ การให้น้ำนะครับ ต้องให้อย่างสม่ำเสมอ ดูว่า ความชื้นภายในสวนของเรานะครับ เหมาะ พอเหมาะหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ เราต้องเข้ามารดน้ำให้ชุ่มอยู่ตลอดนะครับ ฝรั่งนะครับเป็นพืชที่ต้องการน้ำเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับ แต่ว่า จะแฉะจะเปียกจะ เหมือนกับเป็นน้ำขังนี่ไม่ได้นะครับ แต่เราต้องลดให้ปริมาณที่พอเหมาะนะครับ เราต้องดูให้เป็นนะครับสำหรับการให้น้ำและก็การให้ปุ๋ยนะครับ เริ่มต้นเลยครับ เราจะให้เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอก คือปุ๋ยขี้วัวขี้ควายของเราเนี่ยครับ มาใส่ภายในแปลงของเรานะครับ เพื่อปรับปรุงดิน หรือจะเป็นขี้หมูแกบขี้หมูพวก ที่หาได้ตามที่เขาเลี้ยงหมูนะครับ และก็ที่สวนนะครับจะใช้เป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับทำไมเราถึงใช้เป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ เพราะว่า เรานะครับเคยใช้เป็นขี้ไก่แกบแล้วนะครับ มันทำให้เกิดเป็น เหมือนกับเกิดโรคนะครับ ที่ใบของฝรั่งนะครับ อาจจะเกิดจากการ ที่ขี้ไก่ยังหมัก ไม่เก่าไม่ หมักไม่ดีพอนะครับ เราก็เลยกลัว ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นขี้ไก่แกลบนะครับ อาจจะ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ก็ ขี้ไก่นะครับเขาก็จะบำรุงทำให้ ลูกนะครับ ออกมามีรสชาติที่ดีนะครับ ที่ดีที่หวานนะครับ ที่เราได้ รู้มานะครับ ก็ จะมีเสริมด้วยมูลค้างคาวนะครับ มูลค้างคาวอัดเม็ดนะครับ ก็เพิ่ม เข้าไปนะครับ ก็จะมีพวกน้ำมงน้ำหมักอะไร แล้วแต่โอกาสนะครับ แล้วแต่โอกาส ก็ สำหรับปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีเราก็มีบ้างนะครับ ก็จะเป็นสูตรหลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็น 16 16 16 นะครับ ใส่ก็เดือนละ 2 ครั้งนะครับ โดยประมาณนะครับ ใส่ให้ทั่ว การใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ให้ ชิดโคนนะครับ เพราะว่าถ้าต้นขนาดนี้แล้วนะครับ เราจะดู ทรงพุ่มเป็นหลักนะครับสามารถหว่านไปได้เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยแนะนำให้ใส่ตอนเช้านะครับ เพราะว่าเราจะได้ลดน้ำตามทันทีเลยนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยนะครับ ก็จะมีปุ๋ยหวาน ปุ๋ยหวานก็ 13 13 21 นะครับ ที่ใช้เป็นหลักๆอยู่ภายในสวนอย่างนี้ หรือบางทีก็ 0 0 6 0 นะครับ ตัวท้ายหนักๆหน่อยนะครับ ก็ใส่ช่วงที่เขามีลูกที่จะสามารถที่จะเก็บขายได้นะครับ ครับผมก็มี สำหรับ ฝรั่งเนี่ยครับฝรั่งเป็นพืชที่ ค่อนข้างที่จะให้ผลผลิตเราเกือบตลอดทั้งปีนะครับ เกือบตลอดทั้งปีเลย ก็มี มี ลูกค้านะครับ หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ บางคนนะครับ ที่คิดที่จะปลูกฝรั่งนะครับ โทรเข้ามาถามมาพูดคุยกับเราเหมือนกันนะครับ ว่า พอปลูกนะครับ ปลูกแล้วเราจะเอาไปขายที่ไหนนะครับ จะเอาไปขายที่ไหน ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะแนะนำว่า เรายังไม่ได้ลงมือทำเลยนะครับ เรายังไม่ลงมือทำเลย เรายังไม่ปลูก ยังไม่มีผลผลิตเลย เราไปพูดถึงเรื่องของการขายแล้ว อยากจะให้ปลูกก่อนนะครับ ปลูกก่อน ปลูกให้เขาเจริญงอกงามแล้วมี ผลผลิตออกมา ประมาณนี้นะครับ ได้ขายและก็มีผลผลิตที่มีคุณภาพนะครับ ก็ ที่สวนของเรานะครับ ตอนแรกเลยนะครับ เรา ทำการขายในโลกออนไลน์เนาะออนไลน์นะครับ ในออนไลน์นะครับ ขายในออนไลน์พอดีที่อำเภอสิรินธรนะครับอำเภอสิรินธรที่ ผมนะครับไปขายของอยู่นะครับ ที่ตลาด เขาได้มีเพจนะครับ มีเพจ ซื้อขายนะครับการค้าขายนะครับ เขาได้เปิดเพจ ขึ้นมา เราก็เลยได้ลงขายภายในเพจนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ สวนของเรานะครับ ได้นำไปขายไปจำหน่ายนะครับ และก็ได้รับผลตอบรับ ค่อนข้างนะครับที่จะดีนะครับ และเราก็ นำไปขายที่ร้านของเรานะครับ ที่ร้านที่เราขายของอยู่เป็นประจำนะครับ ก็นำไปขาย เราใช้วิธีแบบว่า ทยอยขายนะครับ ไม่เยอะนะครับ เหมือนวันนี้นะครับ เราก็ตัดไปประมาณ10 กิโลประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ช่วงนี้ฝรั่งนะครับ ฝรั่ง ค่อนข้างฝรั่งในตลาดนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่มีนะครับ หรือว่าหายากนะครับ ราคาที่เราขายตอนนี้นะครับคือ 40 บาทนะครับ 40 บาทเราขายเองนะครับ ก็ ถ้า ราคาตามตลาดทั่วไปนี่ครับ อาจจะสูงกว่านี้ แต่ว่าเราขายอยู่ที่ประมาณนี้ นะครับ ก็ ใครสนใจนะครับ ที่จะพูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้ของเรานะครับ กับเรานะครับ ที่สวนของเรานะครับ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับ ที่เบอร์ 0892224319 นะครับ หรือว่าติดต่อเราได้นะครับที่ YouTube นะครับ สวนแห่งมณีนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ